คลิปนี้จะพาทุกคนชมในจุดที่รักจังปลูกต้นแก้วมังกรในท้ายสวนนะคะ ท้ายสวนตรงนี้ก็จะติดกำแพงหลังบ้านนั่นเอง ท้ายสวนหลังบ้าน เอ๊ะ พูดยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นกำแพงที่ก่ออิฐบล็อกนะคะ ส่วนกำแพงที่เชื่อมต่อกับเพื่อนบ้านก็จะเป็นกำแพงที่โปร่งนะคะ เพื่อที่จะได้มองทะลุหากันได้ประมาณนั้น <laughs> ส่วนนี้นะคะที่รักจังจะพาทุกคนชม ในจุดนี้จะเป็นแผ่นที่สำหรับกั้นดินนะคะ ขอบบ่อ ตรงนี้เป็นบ่อปลาค่ะทุกคน อ่า บ่อปลาแล้วก็มีบ้านกลางน้ำนะคะ ทุกคนมองเห็นบ้านกลางน้ำไหมคะ ในจุดนี้จะมีสองระดับนะคะ คือขอบบ่อจะมีสองระดับ ระดับนี้คือเป็นระดับขอบบ่อล่างสุดนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นจุดระดับขอบบ่อบน ซึ่งขอบบ่อบนตรงนี้แหละค่ะ เป็นขอบที่สูงกว่าขอบล่าง ดังนั้นก็เลยต้องหาแผ่นกั้น กั้นขอบดินเพื่อไม่ให้ดินทลายพังลงมาในบ่อเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแผ่นสำเร็จรูปเป็นแบบแผ่น แผ่นกำแพงแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ รักจังใช้แผ่นกำแพงแบบนี้เลย สำเร็จรูปแบบนี้เนาะ ก็เลยนำมากั้นขอบดินค่ะ แต่กั้นขอบดินเฉยๆ กั้นอยู่ไม่ได้แน่นอน ถ้าไม่มีเสากั้นค้ำอีกที ตอนแรกก็ใช้เสาไม้แบบนี้ค่ะทุกคน แต่ปรากฏว่าไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แล้วก็ แล้วก็รักจังก็กู๊ดไอเดียว่าถ้าเราใช้เสากั้นขอบ ขอบแผ่นกั้นดินตรงนี้ค่ะ สู้ใช้เสาสูงแบบนี้เลยดีกว่าไหม ก็ได้ประโยชน์สองทาง ซึ่งไอเดียที่รักจังคิดไว้ก็คือรักจังต้องการให้เป็นเสาเนี่ยกั้นขอบ ขอบ ขอบแผ่น ขอบแผ่นกั้นดินก่อนเนาะแบบนี้ใช่ไหมคะ กั้นขอบแผ่น แผ่นกั้นดิน แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ก็คือใช้เสาสูงไปเลยทีเดียว เพื่อที่จะปลูกต้นแก้วมังกรด้วยนั่นเอง นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ถ้าเราใช้เสาเตี้ยๆหรือว่าใช้เสาไม้ ก็ประโยชน์ก็ไม่ได้ ไม่ได้เชื่อม เป็น ไม่ได้เป็นประโยชน์สองทาง อ่ะ เป็นประโยชน์ทางเดียวก็คือแค่กั้นขอบแผ่นไม่ให้แผ่น ไม่ให้ดินไหลลงบ่อนั่นเอง อาจารย์ก็เลยใช้เสาสูงแบบนี้ค่ะ ทุกคนก็เป็นเสาเขาเรียกหน้าสีมั้ง หน้าสีเนาะ เป็นเสาเหมือนรั้วแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนรั้ว เอ่อ รั้วลวดหนามแบบนี้ค่ะ เราก็เอามาใช้ประโยชน์เป็นกั้นแผ่น แล้วก็ไอเดียก็คือทำตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาไว้สำหรับปลูกต้นแก้วมังกร จริงๆโครงการทำไว้นานแล้ว เพิ่งจะได้เลิกงามยามดีใน <laughs> ช่วงนี้ค่ะ ก็เลยให้ช่างใช้ตัวเขาเรียกว่าขอบวง วงล้อรถยนต์นะคะ ตอนนั้นที่รักจังได้มีล้อรถยนต์นะคะ ที่อาเฮียเขาถอดออกแล้วก็เปลี่ยน เอ่อ ล้อใหม่เนาะ มันก็จะเหลือทิ้งไว้ที่บ้าน แล้วจังก็เลยเก็บมาที่นี่นะคะ คือบ้านกรุงเทพอะค่ะทุกคน เก็บมาที่นี่แล้วจังก็เลยกรีดทำเป็นกระถางต้นไม้ ซึ่งส่วนที่เรากรีดทิ้งตรงนี้ แล้วก็เลยเอามาเป็นไอเดียว่าเนี่ย เราเอามาวางไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นสำหรับให้แก้วมังกรไต่ค่ะทุกคน ถ้าโดยทั่วไปที่เขาใช้เขาก็จะใช้เป็น เอ่ ล้อยางจักรยานยนต์อะไรแบบนั้นเนาะหรือว่าล้อจักรยานก็ได้ค่ะแต่ว่าตรงนี้เราก็มาใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกันก็โดยการใช้เหล็กตรงนี้ค่ะทุกคนทำเป็นกลมๆนะคะครอบบนเสาแบบนี้ค่ะช่างก็ทำครอบบนเสาแบบนี้แล้วก็ใช้ตัวที่แผ่นยางล้อรถยนต์ที่รักจังตัดออกมาตรงนี้เขาก็วางไว้บนนี้ค่ะแล้วก็ทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นร่องเนาะเพื่อที่จะครอบกับเหล็กไว้พอดีโดยที่เราไม่ต้องยึดอะไรแล้วค่ะยึดเฉพาะเหล็กให้มันอยู่กับเสาแค่นั้นเองค่ะทุกคนเห็นไหมคะแล้วก็เดี๋ยวก็ปลูกแก้วมังกรให้ไต่ขึ้นมาจริงๆพ่อปลูกแก้วมังกรไว้นานแล้วค่ะแต่ว่าพ่อไม่ได้มาดูแลเนาะเขาก็สเปะสปะล้มบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะตอนนี้รักจังก็เลยต้องมาเดินสำรวจค่ะทุกคนมาเดินสำรวจว่าต้นแก้วมังกรที่พ่อปลูกไว้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ถ้าเกิดเสียหายเราก็จะเอามาซ่อมใหม่นะคะจริงๆปลูกแค่ต้นเดียวไม่พอเราต้องปลูกหลายๆต้นเพื่อที่จะให้เขาขึ้นโยงเป็นหลายๆต้นค่ะดังนั้นก็เนี่ยค่ะอย่างต้นเนี้ยคือเขาก็ เรียกว่าอะไรอ่ะมันล้มไปล้มไปเนาะเดี๋ยวลากเข้าไปอยู่ตรงนู้นค่ะแล้วอาจารย์ก็เลยจับเขามาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะพาเขาลงไปในดินใหม่ค่ะทุกคนนี่ค่ะบางต้นก็เสียหายไปแล้วบางต้นก็ เนี่ยค่ะอย่างต้นนี้เห็นไหมคะยอดเขาก็ก้มลงไปโย <laughs> ย้อยลงไปแบบนี้เราต้องผูกเชือกเขาเขาด้วยค่ะถ้าเราไม่ผูกเชือกเนาะมันก็จะ มันก็จะห้อยลงไปแบบนี้ค่ะถ้าเราไม่พาเขาขึ้นเสาเนี่ยค่ะอย่างเนี้ยอาจารย์ก็เลยพาเขาขึ้นเสาเอาเชือกฟางมาผูกนะคะก็ยังมีอีกหลายต้นค่ะทุกคนไม่มี มันมีอันนี้ค่ะอันนี้อีกอันนึงเห็นไหมคะเมื่อกี้ที่บอกเนาะเมื่อกี้ว่าจะพาน้องขึ้นแล้วค่ะแต่พอดีว่ามันมีกลุ่มมดดำอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องใช้จอบมาถากถางน้องออกไปก่อนนะคะค่อยมาทำใหม่แล้วก็หาแก้วมังกรมาเพิ่มเติมใหม่ค่ะทุกคนนี่พาทุกคนชมในวันนี้ช่างก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมดมีสิบเอ็ดเสาสิบเอ็ดต้นด้วยกันค่ะทุกคนเย้เนี่ยค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกคนเดินอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะอันนี้คือท้ายสวนแล้วนะคะเสาสุดท้ายแล้วก็มองตรงไปค่ะทุกคนนู่นเห็นไหมคะนับไปนะคะทั้งหมดมีสิบ สิบเสาสิบต้นนั่นเองว้าวนี่ค่ะโหคลิปยาวมาก ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะพาชมเสาต้นแก้วมังกรค่ะ